สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปรายเดือนนะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลและคนที่เกิดในวันที่ 24 กันยายนจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับก็ต้องขออภัยนะฮะที่ออกคลิปช้ากว่าปกตินะครับ เพราะว่า ไปได้รับวัคซีนมานะครับตอนปลายเดือนมิถุนายนนะครับ ก็เลยมีเอฟเฟกต์นะครับผมไข้ขึ้นนะฮะแล้วก็ มีอาการนะครับผมเจ็บบริเวณลำคอนะครับ ก็ อักเสบไปหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับก็เลยไม่สามารถ ออกมาอัดคลิปได้นะครับ ช่วงนี้ก็เลย ช้านิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าตอนนี้หายเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กำลังรีบปั่นนะครับผมงานที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบนะครับผมเรื่องการอัดคลิปอะไรก็ตามแต่นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่า ดวงรายเดือนนะครับสำหรับผู้ที่มีลัคนาราศีตุลในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดาวอาทิตย์นะในเรือนการงานและเรือนความสำเร็จนะครับผมทำมุมที่ดีถึงดาวพฤหัสนะครับผมในเรือนของงานประจำและดาวยูเรนัสในเรือนของการเปลี่ยนแปลงจะมีโอกาสที่ดีมากมากๆเลยนะครับผมในแง่ของการงานนะครับทั้งงานที่คุณเป็นเจ้าของก็ได้นะครับผมงานประจำก็ได้หรือว่าแม้แต่งานฟรีแลนซ์ก็ตามนะครับผมคนที่ทำงานประจำนะครับอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะฮะจากดาวพุธนะครับผมในเรื่องของการศึกษานะครับทำมุมที่ดีถึงดาวเสาร์นะครับในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ด้วยในตอนนี้นะฮะคุณจะมีไอเดียนะครับสำหรับงานแล้วก็สำหรับการพัฒนาฝีมือตัวเองหรือแม้แต่ทักษะนะครับผมสำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ก็ตามนะครับผมหรือว่ามีธุรกิจนะครับผมหรือว่าทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์นะครับผมช่วงนี้ก็จะดีเป็นพิเศษนะครับผม หรือว่าสำหรับบางคนที่ทำพวก skill เฉพาะทางก็ได้นะครับอันนี้ก็ ไม่จำกัดนะครับผมถ้าเกิดว่าดาวพุธที่อยู่ในเรือนของการศึกษาเนี่ยสามารถไปได้ไกลเลยรวมถึงสามารถหาเขาเรียกว่าคอนเทนต์ดีๆนะครับผมจาก แหล่งที่น่าเชื่อถือนะครับผมหรือว่าแหล่งที่ไว้ใจได้นะครับจากคลิปต่างประเทศก็ได้หรือว่าจาก connection อื่นๆที่เป็นระดับครูระดับอาจารย์จากสายงานนี้นะครับผมจากเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับผมจากต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปถึงตรงนั้นได้นะครับผมก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมดาวพุธนะครับผ่านจุด node นะฮะซึ่งเป็นจุดของpurpose นะครับผมหรือว่าเป้าหมายในชีวิตนะครับมาไม่นานอาจจะทำให้ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับเริ่มที่จะตัดสินใจนะครับผมอยากลองทำอะไรที่เป็นของตัวเองดูนะครับผมเริ่มต้นการศึกษาหาแนวทางหรือว่าหาลู่ทางทางธุรกิจนะครับหรือว่าเริ่มที่จะใช้ skill หรือว่า <coughs> เข้าเรียนคอร์สระยะสั้นๆก็ได้หรือว่าเวิร์กช็อปก็ได้อย่างที่ผมได้บอกไปตอนข้างต้นนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับ ดาวศุกร์นะครับผมดาวประจำตัวตอนนี้กำลังกุมดาวอังคารด้วยนะในช่วงเวลานี้อาจจะทำให้ชาวราศีตุลนะครับรู้สึกว่าหงุดหงิดง่าย กว่าปกตินะครับผมสักหน่อยหนึ่งโดยเฉพาะกับเรื่องของสังคมนะครับหรือว่าเรื่องของการเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับผมในแง่ของความรักอันนี้ก็สามารถเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าดาวศุกร์นั้นเป็นดาวประจำของความรักด้วยนะครับพอกุมดาวอังคารมันทำให้เกิดอารมณ์นิดนึงอ่ะมันทำให้เกิดไม่ใช่อารมณ์แบบอย่างว่าอะไรแบบนั้นนะแต่หมายถึงว่าความหงุดหงิดอึดอัดใจงุนง่านการโดนฟอสการโดนกดดันต่างๆนะครับผมอาจจะทำให้คุณรู้สึกคุณไม่พอใจได้ในช่วงนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะดูแล้วเนี่ยเรื่องงานของคุณค่อนข้างแบบโดดเด่นนะครับในเดือนนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มาเขาเรียกว่า ขัดขวางนะครับอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหงุดหงิดได้ง่ายกว่าปกตินั่นเองนะครับก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะฮะ แต่ว่านอกจากเรื่องคู่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ยังต้องระวังในเรื่องของเขาเรียกว่าเจ้านายเพื่อนด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับผมหรือแม้แต่พวกคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับตอนนี้ก็มี โอกาสมากๆเลยที่จะพร้อมบวกกับคนอื่น <laughs> ไม่ใช่คิดในแง่บวกนะบวกแบบบวกเลยอะตุบตับเลยนะครับผมในตอนนี้นะฮะอันนี้ก็อาจจะต้องระวังให้มากกว่าปกตินะครับผมสำหรับความรักนะครับผมคนรักคนที่ มีความสัมพันธ์ในตอนนี้นะครับอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจกับความสัมพันธ์นะครับคนมีคนคุยนะครับอาจจะต้องการความชัดเจนนะครับผมอย่างรวดเร็วนะครับแบบว่าเอ้ยเจอแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้ไปเจอใครนะครับก็อาจจะแบบเอ้ยตอนนี้เราคบกันแบบไหนสถานะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องการความแบบจริงจังความซีเรียสนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวนะครับส่งผลถึงดาวยูเรนัสซึ่งเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดาวเสาร์ด้วยคืออยากได้ความชัดเจนอยากได้ความจริงจังคุณอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีความไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยคุณก็จะกังวลพอกังวลแล้วคุณก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่นั่นเองมันเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนนี้คุณถึงรู้สึกว่า ฉันอยากได้ความชัดเจนอะคือถ้าไม่ชัดเจนคือฉันก็จะโฟกัสงานแล้วนะฉันจะได้ปรับตัวถูกฉันได้รู้ว่าฉันควรจะทำอะไร1 2 3 4ในตอนนี้นะครับอ่ะ ในแง่ของการเงินนะครับผมเช่นเดียวกันก็ต้องระวังในแง่ของการลงทุนนะครับผมเรื่องหวยเรื่องพนันต่างๆมีโอกาสที่คุณจะเสียนะครับผมมากกว่าปกติในตอนนี้นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเก็บเงินเอาไว้ก็ควรจะเอาเงินไปใช้กับการลงทุนอะไรที่มันจับต้องได้ง่ายมากกว่าหรือว่าถ้าสมมุติว่าคนที่อยากทำธุรกิจอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับผมจำเป็นจะต้องมีต้นทุนอย่างเงี้ยก็สมควรที่จะเก็บเอาไว้มากกว่าเอาเงินตรงนี้ไปต่อทุนหรือไปต่อยอดนั่นเองนะครับ มี New Moon นะครับผมในวันที่ 9 กรกฎาคมนะฮะในเรื่องของความสำเร็จนะครับคุณอาจจะมีโอกาสที่ดีมากนะครับที่จะได้พัฒนาทางด้านการงานและก็วิชาชีพนะครับโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งของราศีกรกฎนะฮะหรือว่าสำหรับบางคนนั้นถ้าเกิดว่าทำงานในบุคลากรทางสายสาธารณสุขนะครับหรือการดูแล นะครับผมคนอื่นๆนะฮะหรือว่าทำงานกับคนในบ้านนั้นก็จะดีมากๆเลยนะครับ หรือว่าสำหรับบางท่านนะครับผมทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะครับผมหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เป็นธุรกิจของคุณที่คุณทำอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยของเดิมมันไม่ดีแล้วของเดิมมันจะต้องเปลี่ยนแล้วถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงในตอนนี้เนี่ยคุณจะได้รับไอเดียใหม่ๆนะครับผมที่จะมีผลตอบรับที่ดีมากๆด้วยนะครับผมในช่วงเวลานี้นะฮะยิ่งเป็นอะไรที่ใคร คนอื่นไม่ทำมาก่อนแล้วเราเป็นคนที่เริ่มก่อนนะครับเริ่มทำก่อนเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีฟูลมูนนะครับในวันที่ 23 นะครับกรกฎาคมในราศีกุมนะครับผมในเรื่องของความรักด้วยจะทำให้คุณนะฮะกลับมาทบทวนนะครับกับความสัมพันธ์ว่า คุณมีความรู้สึกนะครับผมกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยอย่างไรและจะนำพามันไปได้อย่างไรนะครับบางคนอาจจะได้เจอกับความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีกว่านะครับแล้วก็รู้สึกเหมาะสมกว่านะอาจจะสร้างความสับสนให้กับคุณมากทีเดียวนะครับหรือว่าสำหรับคนโสดเนี่ยก็อาจจะได้เจอนะครับผมกับ คนที่เข้ามาในชีวิตนะครับอย่างฉับพลันและทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ วาบหวามนะเท้าไม่ติดพื้นนั่นเองนะครับทำให้คุณรู้สึก มีความสุขนะครับผมกับในเรื่องของความรักในตอนนี้ที่คุณอาจจะยังไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่หรือว่าเริ่มมีปัญหานั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับต่อไปก็จะเป็นส่วนของไพ่นะครับเรามาดูกันนะฮะว่าไพ่ทาโรต์จะพูดอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับดวงรายเดือนของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ แล้วก็ channel ของเรานะครับผมเป็น channel ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับก็จะเที่ยงตรงนะครับผมกับตัวลัคนามากที่สุดนะครับยังไงก็อย่าลืมลงไปหาลัคนาได้ใน description box นะครับผมโพสต์เอาไว้ให้แล้วนะครับว่าจะหาลัคนาได้อย่างไรทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องรู้เวลาเกิดก่อนนะครับว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนนั้นเป็นยังไงนะฮะถ้าเกิดว่าไม่รู้เนี่ยก็จะ ยากนิดนึงในการหาลัคนานะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรจะดูตามวันเกิดก็ได้นะครับผมหรือว่าดูจากดาวจันทร์ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของ คุณผู้ชมทุกท่านนั่นเองนะฮะ ไพ่ใบแรกนะครับ Knight of Feather เนี่ย อัศวินถือดาบ Three of a Coin 3เหรียญ Six of Shell 6ถ้วย Seven of Crystal นะครับ 7คทา The High Priestess 1คทา The World 1เหรียญ 6เหรียญ และใบสุดท้ายนะครับผมไพ่2เหรียญนั่นเอง โอเค อ่ะ bottom of the deck นะครับสำหรับรอบนี้ได้ 3คทานะฮะ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้นะฮะ แซงหน้า3จักรราศีที่ผมทำคลิปไปแล้วแบบขาดลอยเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมจำได้นะว่าเดือนที่แล้วของชาวลัคนาราศีตุลก็ดีมากเช่นเดียวกันอ่ะแต่มาเข้าที่เนื้อหากันก่อนนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับผม Knight of Crystal นะครับผมหรือว่า อัศวินเดี๋ยวนะ Knight of Crystal ก็จะเอ้ย Knight of โทษครับไม่ใช่ Crystal Feather นะครับก็คืออัศวินถือดาบนะครับในช่วงนี้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องมีภาระเยอะนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับหรือว่าเรื่องที่บ้านหรือบางคนนั้นเป็นเรื่องของความคิดนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานมากกว่านะครับผมมีไพ่7คทาเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องต่อสู้นะครับผมกับหน้าที่การงานของคุณเพื่ออะไรครับอย่างที่ผมบอกไปว่าณช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาของความสำเร็จของคุณด้วยนะครับผมอาจจะต้องแบบว่ารักษาเสถียรภาพของตัวเองหรือว่าเอ้ยโอกาสมันมาแล้วน้ำมันขึ้นแล้วเราก็ต้องรีบตักนะครับทำให้ตอนนี้นั้นคุณจะต้องแบบวิ่งตามแก้ปัญหาอุดรอยรั่วต่างๆนะครับผมที่อยู่ในชีวิตของคุณนะครับรวมถึงมีไพ่ High Priestess เข้ามาด้วยคุณจะรู้สึกได้ถึงความต้องการลึกๆของคุณในตอนนี้นะครับว่าเอ้ยคุณอยากได้อะไรคุณต้องการอะไรคุณอยากทำอะไรนะครับผมไม่ใช่ในแง่ของการงานอย่างเดียวนะครับในแง่ของความรักด้วยนะฮะมี6ถ้วยเข้ามานะครับผมคุณจะรู้สึกได้ถึงความต้องการในแง่ของความรักนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีคู่แล้วนะครับผมมีคนคุยหรือว่าเป็นคนโสดในตอนนี้นะครับคุณจะรู้ว่าเอ้ยอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังอะไรมาก่อนหรืออะไรมาหลังอะไรเป็นบุคลิกภาพของคนรักที่คุณอยากได้อะไรเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบเลยและตอนนี้คุณพร้อมที่จะส่งเสียงนะครับผมคุณพร้อมที่จะบอกคุณพร้อมที่จะกล่าวกับคนอื่นนะครับว่าเอ้ยอันเนี้ยดีอันเนี้ยไม่ได้ฉันไม่โอเคนะครับผมเอ้ยอันนี้กดดันกันมากเกินไปเฮ้ยฉันอยากได้ความมั่นคงนะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผมคุณพร้อมที่จะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองในตอนนี้นะครับ มีไพ่1เหรียญเข้ามามีไพ่1คทาเข้ามาสำหรับบางท่านนะครับอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่อาจจะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆอาจจะได้เริ่มสิ่งใหม่ในหน้าที่การงานบางคนนั้นสามารถเขาเรียกว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะครับเพราะว่ามีไพ่ The World เข้ามามันคือไพ่ของการจบนะครับผมเพื่อการเริ่มต้นใหม่แต่จบในที่นี้เนี่ยคือจบแบบ completion นะครับผมจบอย่างดีนะครับเช่นคุณทำอะไรมาก็ตามแต่แล้วมันเขาเรียกว่ามัน finish อะมัน มันจบสมมุติว่าถ้าเป็นโปรเจกต์นะครับยกตัวอย่างนะคุณก็จะจบโปรเจกต์ลงได้อย่างสวยงามแล้วก็เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่นั่นเองนะครับผมมีไพ่3เหรียญมาแล้วก็มีไพ่3คทามาด้วยนะครับเป้าหมายในอนาคตของคุณเนี่ยก็จะ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็มีคนนั้นสามารถมองเห็นนะครับผมถึงความเป็นไปได้และถึงความต้องการของคุณด้วยเขาก็จะสามารถมา support ตัวของคุณได้นะครับผมมีไพ่5ดาบด้วยสำหรับบางท่านนะครับรู้สึกว่างานที่คุณทำในตอนนี้นั้นมันเริ่มไม่ work นะครับผมก็เลยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับผมหน้าที่การงานหรือว่าเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่า เปลี่ยนงานเปลี่ยนวิถีไปเลยอะอะไรก็ได้นะครับผมในช่วงนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะอาจจะได้เจอกับบุคคลนะครับผมกับเพื่อนนะครับผมหรือว่า กับคู่หุ้นส่วนนะครับผมที่จะชวนคุณไปทำงานเพราะว่าเห็นศักยภาพของคุณนั่นเองแต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องการเงินนะครับมีไพ่2เหรียญเข้ามาก็ต้องระมัดระวังอย่างที่ผมบอกไปนะครับอะไรที่เป็นการลงทุนที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับผมหรือว่าที่เป็นเรื่องของหุ้นลอยบิตคอยต่างๆนะครับช่วงนี้ก็อยากให้งดลงไปก่อนเพราะว่าดาวพุธยังทำมุมที่ไม่ดีกับดาวเนปจูนนะครับผมมีโอกาสที่คุณจะเสียนะครับผมมากกว่านะครับผมในตอนนี้นั่นเองนะฮะ อ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย สี่เหรียญนะครับอ่ะสี่เหรียญก็เป็นไพ่ของการเก็บเงินเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างเที่ยงตรงนะครับผมค่อนข้างมีความหมายที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะในเดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลนะครับ Knight of Wands นะครับผมสำหรับบางท่านนะอาจจะมีเรื่องของงานนะครับผมมาให้รับผิดชอบเยอะนิดนึงนะครับผมในตอนนี้นะแต่ว่าคุณก็จะรู้สึกว่ามีความสุขดีนะครับเพราะคุณมองเห็นเป้าหมายนี่ไง The Sun เข้ามานะครับตั้งแต่ผมทำคลิปไพ่มาเนี่ยนะกลับมาทำตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์มีนาคมเนี่ยผมบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยได้ไพ่ The Sun เยอะมากผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ powerful ของคุณมากๆเลย นะครับผมยินดีด้วยจริงๆนะครับแต่ว่าก็มี The Hangman เข้ามานะครับผมสำหรับบางคนนะครับที่มีปัญหาบางอย่างนะครับผมค้างคาใจนะครับผมหรือว่าอาจจะต้อง คอยแก้ปัญหาอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่สภาพคล่องตัวมากนักนะครับหรือในเรื่องของการเงินนะครับผมถ้าคุณจะต้องตัดสินใจอะไรเขาบอกว่าเขาอยากให้คุณหยุดพักนิดนึงนะครับผมลองอยู่นิ่งๆนะครับผมแล้วก็ใช้ความคิดการพักในที่นี้เนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าการพักแล้วไม่ทำอะไรเลยนะคุณอาจจะทำภารกิจของคุณไปแต่ว่าอะไรที่มันเป็นการตัดสินใจใหญ่ๆนะครับผมก็อยากให้ชะลอชะลอเฉยๆนะครับชะลอตัวเองนะครับผมเพื่อคิดเพื่อวิเคราะห์ให้ดีก่อนนะครับถ้าจะสังเกตนะไพ่ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมมีแต่สีเหลืองทองทั้งนั้นเลยเป็นสีของความรุ่งเรืองสีของความสำเร็จนะครับผมก็จะเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับ ชาวราศีตุลนะครับผมสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะ แอบเสียใจเหมือนกันนะครับที่ออกคลิปช้าเพราะว่าพอไพ่มันดีก็อยากให้รู้เร็วๆคุณจะได้เตรียมตัวถูกเนาะว่าเอ้ยคุณจะต้องวางแผนอะไรคุณทำดีหรือยังตอนนี้อะไรประมาณนั้นนะครับSnake Spirit นะครับ Time to heal นะสำหรับบางคนนะครับที่เจอปัญหานะครับจากเรื่องอะไรก็ตามแต่จากเรื่องงานนะครับผมจากเรื่องคนนะครับจ่ายไปเยอะหมายถึงว่าจ่ายทั้งเวลาจ่ายทั้งแรงแต่ผลประกอบการได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมช่วงจังหวะเวลานี้นั้นนะครับถ้าสมมุติว่าคุณยังรู้สึกว่าเอ้ยงานนี้มันยังไปได้มันยังโอเคอยู่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดี ที่คุณจะมาพักผ่อนบ้างนะครับผมลองทำอะไรที่มันแบบว่าผ่อนคลายบ้างอ่านหนังสือบ้างดู Netflix บ้างดูDisney Plus บ้างนะครับผมในตอนนี้นะก็จะทำให้คุณนั้นมีเขาเรียกว่ามีความคิดที่ โลดแล่นนะครับผมไปได้ไกลอย่างที่ผมบอกไปว่าคุณจะได้เจอกับไอเดียใหม่ๆนะครับผมยังไงก็จะต้อง เขาเรียกว่าเปิดรับนะครับผมกับสิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามาคุณจะสามารถตกผลึกกับ สถานการณ์ไม่ใช่สถานการณ์โทษครับคุณจะสามารถตกผลึกกับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาและนำมาประยุกต์ใช้นะครับผมกับงานของคุณได้เป็นอย่างดี Scarab Beetle Spirit นะครับ Magic Work Through You นะครับผม ก็ดีมากเลยนะครับ Magic Work Through You เนี่ยหมายถึงว่าคุณสามารถใช้ประสิทธิภาพของตัวเองนะครับผมในแง่ที่ เขาเรียกว่าดีมากนะครับในการทำงานนะเหมือนกับว่าคุณมีเวทมนต์นะแล้วคุณสามารถเสกอะไรก็ได้หรือสรรสร้างอะไรก็ได้เพียงคุณมีวัตถุดิบเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นคุณอาจจะไปดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะการ์ตูนอย่างเงี้ยอาจจะเป็น Frozen กับลูกสาวนะครับแล้วก็เอ้ยไปเจอไอเดียบางอย่างที่มันอยู่ข้างในการ์ตูนอย่างเงี้ยแล้วคุณก็เอามาปรับใช้กับชีวิตจริงได้นะครับในเรื่องของการทำงานก็ดีมากเลยนะฮะ นี่เห็นไหมครับไพ่เจมีไนน์ขึ้น I think นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องนั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดนิดนึงนะครับ The Hangman เข้ามาเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการคิดนะครับแต่ว่า สำหรับบางท่านนะจะคิดเฉยๆก่อนก็ได้นะครับผมก็ take time ไป time to heal ไปนะครับแต่ว่าถ้าดูจากองค์รวมในตอนนี้นะครับถ้าสมมติว่าใครที่มีหน้าที่จะต้องรับผิดชอบอยู่คุณก็จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบมันต่อไปต้องทำมันต่อไปนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่จบโปรเจกต์แล้วกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เหนื่อยนะครับผมอยากพักก่อนก็สามารถพักได้สามารถคิดได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเพราะสุดท้ายแล้วยังไงครับ The Sun เข้ามานะครับผมยังไงก็ชีวิตของคุณจะต้องสว่างไสวรุ่งโรจน์แน่นอนนะครับผมในช่วงนี้ ก็ดีมากหมายถึงว่า เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับ ไพ่คำแนะนำนะครับผม Cherry Blossom นะครับ Return quietly now and be at peace นะครับสำหรับอันนี้นะผมมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับถ้าสังเกตว่าอันนี้เนี่ยมันมีไพ่6ถ้วยเข้ามาด้วยนะครับและเป็นไพ่ใบเดียวเลยถ้าเกิดว่าใครนะครับชาวลัคนาราศีตุลทะเลาะกับคนรักมีปัญหากับคนรักนะครับในตอนนี้นะฮะ return กลับไปหาเขาดีๆนะครับผมแล้วก็ขอโทษเขาซะนะฮะถ้า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ถ้าปัญหามันเกิดจากคุณนะถ้าอารมณ์จากคุณนะแต่ว่าถ้าปัญหามันเกิดจากเขาเป็นยังไงครับก็เข้าไปคุยครับเข้าไปทำความเข้าใจนะครับเขาบอกว่าณตอนนี้เนี่ยเฮ้ยคุณวนกลับไปได้นะมันยังเป็นไม่ใช่ช่วงเวลาที่มันแบบ too late หรือว่าแบบสายเกินไปที่คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าไพ่องค์รวมนะครับผมทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเท่าไหร่นะฮะยังไงก็ตอนนี้น่าจะเด่นเรื่องการงานนะครับมันอาจจะไม่ใช่คุณที่ไม่ใช่ช่วงที่คุณแบบว่ามีเวลาคิดมีเวลาไต่ตองเรื่องความรักมากก็อาจจะเกิดปัญหาได้ดังนั้นก็อาจจะต้องฮิวเรื่องนี้ด้วยนะครับผมในตอนนี้ นะฮะดอกป๊อปปี้นะครับผม remember who you want to be นะครับต้องจำให้ได้นะครับว่าตอนนี้นั้นคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนอยากจะทำอะไรอยากมีคนรักแบบไหนต้องการอะไรนะครับผมแล้วคุณจะมีไฟมากขึ้นนะครับหรือว่าในช่วงที่คุณกำลังหยุดคิดนะครับผมว่าเอ้ยต่อไปนั้นคุณจะทำอะไรนะฮะต่อไปคุณจะไปทางไหนต่อไปคุณจะเริ่มต้นด้วยอะไรนะครับผมนึกให้ออกก่อนว่าคุณต้องการอะไรกันแน่กับชีวิตของคุณและคุณจะได้เจอจุดหมายนะครับผมแล้วก็วิธีการที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณนั่นเอง นะครับและนี่ก็เป็นการพยากรณ์นะครับสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนานะฮะหรือสถิตอยู่ในราศีตุลนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 24 กันยายนจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในแง่ของคลิปความรักนะครับผมก็อยากจะขอฝากนะครับผมคลิปผมจะออกในเดือนนี้นะฮะเป็นดวงความรักรายไตรมาสนะครับผมสำหรับทั้ง 12 จักรราศียังไงก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามด้วยนะครับแล้วก็พรจากดวงดาวนะครับผมเป็น Pick a Card นะครับอีก 2 คลิปใน 1 เดือนนะครับหมายถึงว่าในเดือนนี้นะแล้วก็เป็นรีวิวไพ่นะครับผมในช่วง The Witch Review นั่นเองนะครับที่อยากจะฝากทุกคนนะครับผมแวะเวียนเข้ามาทักทายกันบ้างก็จะดีใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ